มีสองหนุ่มเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านก็เห็นว่าริมทางมีคนโบกรถคือชาวบ้านก็จะเห็นว่านึกว่าต้องการขอความช่วยเหลือจะติดรถจะถามทางอะไรว่าไปแต่ปรากฏจังหวะที่แวะจอดแล้วลงไปหากลายเป็นว่าชายคนนั้นนะคะเอามีดมาฟันหน้าเอามีดมาไล่แทงจนกระทั่งทำให้มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะจับกุมตัวได้ก็ยังให้การปฏิเสธอีกนะนี่คือจุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมขณะที่กู้ภัยกำลังทำงาน ลำเลียงร่างของนายสรศักดิ์อายุ33ปีผู้เสียชีวิต เป็นลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะในบ้านคูขาดน้อยอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ไปส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลค่ะหลังจากที่นายสรศักดิ์และนายวุฒิชัยทั้งคู่เนี่ยถูกคนร้ายใช้มีดแทงบริเวณศาลาริมทางปากทางเข้าหมู่บ้านช่วง1 ทุ่มเมื่อวานนี้
ครับ
ทำให้นายสรศักดิ์เสียชีวิตส่วนคนที่รอดคือวุฒิชัยเขามีโอกาสเล่าให้เราฟังว่าตัวเขากับนายสรศักดิ์เนี่ยตอนนั้นเพิ่งจะเสร็จจากการทำงานรับจ้างตัดไม้ยูคาลิปตัส
ก็ ไม่ได้คุยอะไรครับ
กำลังจะขี่รถกลับบ้าน
ถามว่ามีอะไรไหม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะมีชายอายุประมาณสัก
แค่นี้ครับ
30-40 นี่แหละยืนโบกให้จอด
อืม
ตัวผู้ตายก็คิดว่าชายดังกล่าวขอความช่วยเหลือก็เลยจอดรถนะคะ
ครับ
ส่วนตัวเขาก็เดินไปสอบถามปรากฏชายคนนั้นไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเลยจู่ๆชักมีดออกมาฟันหน้าเขาไปหนึ่งแผลเขาก็เลยบาดเจ็บที่หน้าในขณะที่ผู้ตายพอเห็นแบบนั้นนะคะก็เลยทิ้งรถคือเป็นคนขี่ไงคะพอจากคร่อมอยู่ทิ้งรถและเข้ามาช่วยวุฒิ
อืม
เป็นช่วงเลิกงานเหรอพี่หรือว่าไง
ชัยปรากฏว่าถูกมีดแทง
ช่วงเลิกงานครับ
ตัดไม้เนี่ยนะ
ตัดขั้วหัวใจหนึ่งครั้ง ฟุบลงแล้วเสียชีวิตคาที่ต่อหน้าต่อตานี่คือคุณวุฒิชัยเนี่ยที่โดนมีดฟันที่ข้างหน้าไปค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็เดินข้ามถนนหลบหนีไปเลยนะคะตัวเขาตอนนั้นนี่เลือดอาบหน้าเลยค่ะรีบพยุงร่างของเพื่อนเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจากทางญาติ ตอนนี้ยังงงอยู่เลยอ่ะสาเหตุที่ถูกทำร้ายเพราะอะไรเพราะยืนยันว่าพวกเขาทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุมาก่อนค่ะ
ไม่ได้คุยอะไรครับ ถามว่ามีอะไรไหม
อืม
แค่นี้ ก็ไม่ได้คุยอะไรครับผม ถามว่ามีอะไรไหม
อืม
แค่นี้ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีทะเลาะกันใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
พอพี่เข้าไปปุ๊บเขาฟันเลยเหรอพี่
ครับ
ฟันใครก่อน
ฟันผมก่อนครับ
ฟันพี่ก่อนตกแผลเดียวเนี่ยนะ
ครับทีนี้เพื่อนวิ่งไปก็โดนแทง
ครับ แล้วหลังจากที่ไอ้คนก่อเหตุมันก่อเหตุเสร็จปุ๊บมันไปไหนอะไรยังไงต่อพี่
พอก่อเหตุเสร็จก็เดินข้ามถนน
อืม
ครับ อีกไปอีกฟากหนึ่งครับ
โดยไม่ได้มาดูหรือว่า มีสำนึกอะไรเลยใช่ไหม
ตอนนั้น ผมไปหารถ กะว่าจะมาขนคนตายนะครับ
เออเออเออ
เพื่อนยังอยู่ในอาการโศกเศร้าอยู่เลยนะคะในขณะที่แม่ของผู้ตายก็เล่าทางน้ำตาตอนทราบข่าวร้ายช็อกมากค่ะทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครนะคะและเพื่อนของลูกก็ยืนยันแล้วว่าไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายถูกทำร้ายเพราะอะไรตอนนี้เสียใจมากค่ะเพราะว่าลูกชายถือว่าเป็นคนขยันและเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยค่ะ
ไปมอไซค์
มอไซค์
มอไซค์ก็เอาไปทำงานทุกวันนั่นแหละ
ครับแม่รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เห็นเขาบอกว่าเขาคุยอะไรให้ฟังไหมว่าทะเลาะอะไรกับใคร
หมอลูกไม่เคยคุยเลย
แม่คิดว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ
แม่ไม่รู้ แม่บ่รู้แม่บ่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรยังขึ้น อยู่ๆก็ไงที่ไปตามบอกว่าบอกลูกชายถูกแทง จะบอกว่าจะกลับบ้านจะซื้อพัดลมให้แม่อีกครึ่งหนึ่ง
อ๋อเย็นวันเนี้ยนะ
เดี๋ยวได้เงินขนไม้มาจะซื้อพัดลมให้แม่ แต่พัดลมติดผนังอยู่ ไม่ใจสิคะ
คุณแม่เนี่ยร้องไห้ไปแล้วก็พูดไปนะคะทำใจไม่ได้จริงๆค่ะโดยสำหรับด้านคดีเองเนี่ยตำรวจก็สามารถจับกุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ครับ
เช้านี้ค่ะนักข่าวลงพื้นที่ไปที่สภ.หนองกี่ค่ะเพื่อจะติดตามรายละเอียดในการจับกุมตัวคนร้าย ทราบชื่อก็คือคนก่อเหตุชื่อว่านายอนิรุตอายุ 34 ปี ตำรวจเนี่ยคุมตัวเข้าห้องขังไปแล้วและจากการตรวจค้นกระเป๋าสะพายค่ะ ก็พบมีดปลายแหลม1ด้ามเหล็กแหลม1ด้ามแล้วก็ซองยาเส้นอีก1ซองเท่านั้นนะคะ
ครับ
โดยในชั้นการสอบสวนเนี่ยตัวอนิรุตคนก่อเหตุเขายังให้การแบบแปลกๆอยู่นะวกวนคล้ายคนสติไม่ดีแต่จับใจความได้ว่าเป็นคนชลบุรีจะไปทำงานเป็นช่างเชื่อมที่ศรีสะเกษแค่นั้น
อืม
และยืนยันด้วยว่าไม่ได้แทงใครไม่ได้ทำร้ายใครจะสู้คดีในชั้นศาลด้วยนะคะ
ครับ
เบื้องต้นตำรวจพิจารณาแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดก่อนคุมตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนางรองต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้น่ากลัวมากๆเลยนะ